ช่วงคนไทยชวนเที่ยว
ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์
วันนี้พาท่านผู้ชมมาโรงแรมที่ตั้งอยู่ใจกลางย่านธุรกิจที่มีชื่อเสียงติดระดับโลกอย่าง Centara Grand Central World ซึ่งวันนี้อิงจะพามาทานอาหารเลิศรสที่ Red Sky ชั้น ห้าสิบห้า ค่ะ วันนี้อิงขอมา recommend ฝีมือเชฟจากฝรั่งเศสเชฟคริสเตียนแฮมที่ห้อง Red Sky แห่งนี้ค่ะ อร่อยแบบยกนิ้ว สามร้อยหกสิบ องศาเป็นยังไงวันนี้อิงพามาพิสูจน์แล้วนะคะว่าอาหารซึ่งเป็นวัตถุดิบนั้นถูกนำเข้าจากต่างประเทศเกือบทั้งหมดนะคะ เครื่องดื่มแบรนด์ดังๆมากกว่า สามร้อย แบรนด์ก็นำมาถูกรอพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกท่าน เรียกว่าเครื่องดื่มอร่อยๆ กับอาหารภายใต้บรรยากาศดีๆ วันนี้เชฟชาวฝรั่งเศสนะคะ ได้รังสรรค์อาหารสไตล์ฝรั่งเศสรอคุณอยู่ที่นี่ค่ะ ชั้น ห้าสิบห้า Red Sky อย่างที่บอกว่าอาหารแต่ละจานนั้นวัตถุดิบถูกนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด lobster จากฝรั่งเศสค่ะ หน่อไม้ขาวค่ะนำเข้าจากเยอรมันมีให้คุณเลือกสามแบบ จะทอด จะผัด จะนึ่ง แล้วก็โรยด้วย seasoning sauce หน้าต่างๆ นี่โอ้โห เป็นอะไรที่คุณเลือกได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ แต่ละจานเนี่ยคุณสามารถเลือกเครื่องดื่มที่คุณชอบได้ด้วย ปลาย่างโดเวอร์ค่ะ ซึ่งอันนี้มาจากปลาในที่จับในแคว้นหนึ่งของฝรั่งเศสนะคะบริเตเนียนะคะ ย่างด้วยเทคนิคพิเศษ กรอบนอกนุ่มในหรือเปล่าต้องมาชิมเองค่ะ จานนี้นี่คุณก็เลือกเครื่องดื่มได้อีกนะคะโอ้เขาบอกค่ะว่าอาหารแต่ละจานนั้นมีเครื่องดื่มประจำจานด้วย Main course นอกจากเป็น lobster เป็นปลาแล้วนะคะ ก็ยังมีเนื้อ tenderloin ซึ่งย่าง grill อย่างดีนะคะ ไม่สุกจนเกินไปจากอเมริกาค่ะ เนื้อแกะย่างนะคะ นุ่มๆ แล้วก็อบหมักด้วยซอสอย่างดีจากออสเตรเลียค่ะจานนี้ จานนี้ก็พิเศษนะคะ ถ้ามาแล้วต้องมาลองลิ้มลองค่ะ นกกระทายัดไส้โฟกา จะพิเศษยังไงนั้นก็ต้องดูนะคะ มีผลไม้นะคะ ก็มีมะม่วงแล้วก็พีชนะคะ รายล้อมให้ทานเลยว่าแกล้มกันแบบว่ากันเลี่ยนด้วย และจะไม่ผิดหวังค่ะ กับอาหารที่เรียกว่ายกนิ้วให้ สามร้อยหกสิบ องศา กับ Red Sky โรงแรม Centara Grand Central World ค่ะ
สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website Eing Eing ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ ไอ จี อิ๋งอิ๋งหนึ่งนะคะ